สวัสดีครับ มีสมาชิกในช่องเราบางคนนะครับ ที่เจอปัญหาในคลิปที่ผมเคยลงไว้เกี่ยวกับการใช้ iPad เปิดแอปพลิเคชัน Microsoft Word เซฟไฟล์เป็น พี ดี เอฟ เปิดไฟล์ Word ขึ้นมาแล้วอักษรเพี้ยน หรือว่าแปลงจาก Microsoft Word เป็น พี ดี เอฟ เพื่อที่จะส่งไลน์ออกไปให้เพื่อน แล้วอักษรเพี้ยน ตรงนี้เกิดจากอะไรเดี๋ยวคลิปนี้มีวิธีแก้กันครับ ลักษณะที่เกิดขึ้นเนี่ยได้สอบถามจากสมาชิกที่เขียนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ผมก็เดาว่าใน iPad เนี่ยยังไม่มีฟอนต์ที่จำเป็นต้องใช้นะครับ ซึ่งปกติแล้วปัจจุบันเนี่ยใน Microsoft Word นะครับ เราจะนิยมใช้ฟอนต์ที่ชื่อว่า ที เอช สารบัญใช่ไหมครับ ทีนี้ใน iPad เนี่ยมันไม่มีฟอนต์นี้อยู่ก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะพาติดตั้งแล้วก็จะติดตั้งฟอนต์ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นฟอนต์ราชการเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหากับฟอนต์อื่นๆอีกนะครับ ทีนี้วิธีการแก้เนี่ยเดี๋ยวให้เปิดกล้องถ่ายรูปขึ้นมา แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับสำหรับ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีภาพนิ่งชัดๆเนี่ยท้ายคลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เอากล้องส่อง คิว อาร์ Code ตัวนี้แล้วนะครับ เราจะเห็นแถบสีส้มด้านล่าง คิว อาร์ Code ตรงนี้ให้เอานิ้วแตะเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเขาจะเปิดหน้าเว็บไซต์ตัวนี้ด้วยแอปพลิเคชัน Safari นะครับ ทีนี้เราจะเห็นปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้เรากดที่ปุ่มสีฟ้าที่เขียนว่าดาวน์โหลดต่อไป จากนั้นตอบอนุญาตครับ แล้วก็กดปิด จากนั้นปิดโปรแกรม Safari ไปครับ จากนั้นให้ไปเปิดแอปพลิเคชัน Setting การตั้งค่าตรงนี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ลองเลื่อนหาหัวข้อทางด้านซ้ายที่เขียนว่าดาวน์โหลดโปรไฟล์แล้วนะครับ ถ้าเจอแล้วก็แตะเข้าไปครับ ตัวนี้เขาก็จะเปิดโปรไฟล์ของการติดตั้ง font ใน iPad เนี่ยที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งก็จะมีอักษรราชการทั้งหมด สี่สิบเก้า อักษรเลยนะครับ ที่นิยมใช้กัน ถ้าอยากเข้าไปดูว่ามีฟอนต์อะไรบ้างก็ให้กดไปที่คำว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็คือรายชื่อฟอนต์ทั้งหมดนะที่เรากำลังจะติดตั้ง ถ้าหากสังเกตนะครับ ตรงนี้ฟอนต์ที่เรานิยมใช้กันในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีชื่อว่าไทยสารบัญใช่ไหมครับ ใน สี่สิบเก้า ฟอนต์เนี่ยก็จะมีทั้งไทยสารบัญเวอร์ชั่นเดิมกับเวอร์ชั่นใหม่เลย ทีนี้เอกสารเนี่ยใช้ฟอนต์เวอร์ชั่นไหนมาเราก็จะเปิดได้แล้วก็อักษรก็จะไม่เพี้ยนนะครับจากนั้นแตะที่คำว่าติดตั้งโปรไฟล์เพื่อย้อนกลับไปแล้วก็ตรงนี้ก็กดติดตั้งไปเลย จากนั้นให้ตอบรหัสผ่านของตัวเครื่องไปนะครับอ่าแล้วก็กดถัดไปแล้วก็กดติดตั้งครับ กดติดตั้งอีกทีหนึ่งครับ อ่าแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราอยากจะเอาฟอนต์ที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ยออก ก็ให้เรากลับไปที่การตั้งค่า เข้ามาในเมนูหัวข้อทั่วไป แล้วก็ไปเลือกการจัดการ วี พี เอ็น และก็อุปกรณ์นะครับ เราจะเห็นโปรไฟล์ Thai Font for iPad อยู่ตรงนี้ ถ้าเราอยากจะเอาออกเนี่ย เราก็กดเข้าไปในบรรทัดนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวอักษรแดงๆตรงนี้นะครับ ว่าเอาโปรไฟล์ออก ทีนี้ถ้าเรากดตรงนี้ฟอนต์ สี่สิบเก้า ฟอนต์ตรงนี้ก็จะเอาออกหมดเลยนะครับ สมมุติว่าถ้าเราไม่ชอบเนาะ ทีนี้หลังจากที่ติดตั้งฟอนต์แล้วนะครับ ก็ลองเปิดกลับเข้าไปในแอปพลิเคชัน iPad หรือว่าแอปพลิเคชันที่ที่เรารู้สึกว่าฟอนต์มันเพี้ยนนะครับ หรือว่าฟอนต์เนี่ยมันเป็นอักษรอื่นเนี่ยลองเปิดดูเช็คดูนะครับ ตรงนี้เข้าใจว่าตอนนี้น่าจะปกติถูกต้องทุกอย่างแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่ามันยังไม่ปกติเนี่ยให้ดีดแอปทิ้งไปสักทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดแอปนั้นขึ้นมาใหม่ แล้วก็เปิดเอกสารที่เราจะต้องใช้เนี่ยขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วตรวจสอบนะครับ ได้ผลยังไงแจ้งกันมาบ้างนะครับ ว่าถ้ายัง error อยู่เนี่ยก็ช่วยบอกมาด้วยนะครับ จะได้ช่วยหาวิธีแก้กันสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าคุณคิดว่าคุณจะจำวิธีการนี้ไม่ได้อีกนะครับ ลองกด Subscribe ช่องเราไว้นะครับ เผื่อโอกาสหน้าจำเป็นต้องใช้อีกเนี่ย คุณจะได้หาคลิปวิดีโอที่เราเคยบอกเนี่ยเจอนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ